สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะสำหรับร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ EP นี้เป็น EP ที่ 130 แล้วของร้านนัดนะคะพี่ค่ะพี่เพิ่มช่องทางติดต่อนัดหน่อยนะคะพี่ขาจ้ะนี่จ้าชัดเจนอย่างนี้นะจ้าพี่สแกน QR code นะเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนัดนะคะพี่ 0626172609 ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะพี่ขาแจ้งพี่ๆหน่อยนะตอนนี้นะคะไปรษณีย์นะคะพี่เขาจะให้พี่แกะสินค้าดูได้นะรบกวนพี่แกะนะคะรบกวนพี่แกะดูแล้วถ้าไม่ใช่ตามที่พี่สั่งพี่ฝากคืนกับพี่ไปรษณีย์มาเลยนะคะพี่ขาขายของเนาะชัดเจนเลยจ้ะพี่ นัทจะอธิบายพี่ฟังก่อนนะคะในการไลฟ์แต่ละครั้งนะคะใช้สปอตไลท์1ดวงนะคะโคมไฟนะคะ2ดวงนะคะพี่ขาความชัดเจนขององค์พระมีอยู่แล้วค่ะพี่ขาถ้าเกิดการผิดพลาดหรืออย่างไรนะคะทางร้านนะคะส่งผิดองค์พระหรืออะไรอย่างเงี้ยทางร้านก็รับผิดชอบเต็มที่นะคะพี่แต่กรณีที่ว่าสั่งแล้วไม่รับของนะคะพี่เน้นย้ำนะคะสั่งแล้วไม่รับของนะคะพี่ ทางร้านไม่ว่านะคะพี่แต่ครั้งเดียวนะคะครั้งต่อไปไม่ต้องมาสั่งกับทางร้านเลยนะคะพี่ขาสินค้าตีกลับนะคะเราเสียค่าจัดส่งค่ะพี่เห็นใจเนาะเป็นคนค้าขายค่ะพี่ขาแล้วพูดถึงกรณีจองพระนะคะพี่จองพระต้องมีเป้าหมายจองแล้วนะคะพี่นัดไม่เคยเก็บเงินจองใครใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ไม่ต้องโอนเงินจองนะคะแต่ว่าจองแล้วนะคะพี่ต้องมีเป้าหมายใกล้ถึงวันเวลาไม่รับบอกเขาก่อนล่วงหน้าค่ะพี่เนาะพี่เนาะคนเรามีเหตุผลทั้งนั้นค่ะการทำธุรกิจก็เช่นกันค่ะพี่ค่ะนัทถือว่านัทเป็นแม่ค้านะคะพี่ขายค้าขายอย่างชัดเจนนะคะพี่ขามาชมองค์แรกกันก่อนเลยค่ะพี่พระพุทธชินราชนะคะพี่ปี 2500 นะคะพี่ถ้าถามว่าทำไมมีพุทธชินราชเยอะจังนัทอยู่พิษณุโลกค่ะพี่สามารถหาได้เรื่อยๆนะคะพี่ชมที่องค์แรกก่อนนะคะพี่ขาองค์แรกนะนี่เป็นพระพุทธชินราชปี 2500 องค์นี้สวยงามมากนะคะพี่พอเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ไฟจะสะท้อนแบบนี้ต้องขออภัยพี่ด้วยค่ะองค์นี้นะคะพี่ขานี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่สามารถถอดซุ้มได้นะคะพี่สามารถถอดซุ้มได้ number นะคะพี่อยู่ที่60 60นะคะพี่สวยงามแบบนี้ที่ซุ้มก็60เช่นกันนะคะพี่เน้นย้ำพี่นะคะถ้าพี่ท่านใดไม่มีไลน์นะคะเวลาดู YouTube นะคะพี่จำ number ให้แม่นนะคะพี่ถ้าเกิดการผิดพลาดไม่ชอบใจยังไงไม่ถูกต้องยังไงนะคะพี่ส่งกลับคืนที่นัดได้นะคะพี่สำหรับ number ต้องตรงกันนะคะพี่ขาต้องตรงกันทั้งซุ้มและข้างล่างนะคะพี่นี่ต้องตรงกันนะคะพี่องค์นี้สวยงามมากค่ะพี่ขาจาก 1,800 นะคะพี่ค่าจัดส่งที่100เป็น 1,900 พี่ท่านใดเคยเช่าหาพระบูชาจากทางร้านอยู่แล้วจะทราบว่านัทจะห่อพระอย่างปานีนะคะพี่ห่ออย่างทนุถนอมเพราะนัทก็เป็นคนรักพระเช่นกันค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวจะวัดขนาดให้พี่นะคะพี่ชมรอบๆองค์พระก่อนนะ EP นี้นะคะมีพระมา หลากหลายค่ะพี่พอถอดซุ้มแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ถอดซุ้มแล้วจะเป็นแบบนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ต้องขออภัยนะเพราะไฟสปอตไลท์มันส่องลงเนื้อทองอะค่ะจะวิ่งแบบนี้ค่ะที่องค์พระจ้ะพี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะแก้ปัญหาไม่ได้สักทีเลยค่ะพี่ แล้วจะซูมให้พี่เห็นองค์พระพักตร์ใกล้ๆนะคะพี่นี่สวยงามสมบูรณ์นะคะพี่ชมที่นิ้วหลวงพ่อนะยังสวยงามสมบูรณ์พระไม่มีการซ่อมใดทั้งสิ้นนะคะพี่สมบูรณ์แบบนี้เลยด้านข้างจะมีเวสสุวรรณ2องค์นะคะพี่ตามตำราท่านเลยนะคะพี่ขาเป็นแบบนี้นะ จาก 1,800 ค่าจัดส่งที่100เป็น 1,900 ซุ้มนะคะสามารถใส่ได้เลยจ้ะพี่เวลาที่เราไปถึงนะคะจะห่อแยกไปนะคะพี่ขาซุ้มองค์พระนะคะใส่ไม่ยากค่ะนี่ค่ะจะมีช่องนะคะให้พี่เสียบลงไปแบบนี้นะคะพี่เวลานัดห่อนะจะห่อแยกไปนะคะเพื่อว่ากันที่ว่าเดี๋ยวจะเสียหายค่ะพี่นัดวัดขนาดให้พี่นะ ค่ะพี่ อึ๊บนี่5นิ้วค่ะ5นิ้วเลยอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า5นิ้วแบบนี้เลยจ้ะ จากศีรษะหลวงพ่อวัดลงมาอยู่ที่9นิ้วจากซุ้มนะคะพี่วัดลงมาอยู่ที่12นิ้วค่ะนะคะพี่ค่ะบอกราคาไปแล้วนะคะเน้นย้ำนะ 1,800 ค่าจัดส่งที่100เป็น 1,900 สำหรับพี่ท่านใดส่งโอนตังนะคะพี่ระบบโอนเงินนะคะพี่ส่งฟรีไปรษณีย์ไทยนะต่อไปนะคะเริ่มที่หลวงปู่ทวดองค์นี้จ้ะ สวยมากเลยจ้ะหลวงปู่ทวดองค์นี้นะจ๊ะพี่เป็นเนื้อว่านนะจ๊ะพี่ตามตำรามาแบบนี้ตรงหน้าจีวรบนเนี่ยจ้ะพี่เนี่ยแผ่นตรงนี้จ้ะนั้นเรียกไม่เป็นต้องขออภัยนะจ๊ะ มีองค์พระอยู่1องค์ด้วยนะคะพี่ขาด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะพี่ สวยงามค่ะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ท่านใดนะเคย เช่าซื้อสินค้าจากทางร้านจะรู้มากนะคะว่าพระจะไปตรงปกตามนั้นเลยค่ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะมียันแบบนี้นะคะพี่เดี๋ยววัดขนาดนะขนาดไม่ใหญ่มากค่ะพี่สามารถตั้งหิ้งก็ได้ตั้งพานก็ได้นะคะสำหรับคนค้าขายนะคะพี่หรือตั้งหน้ารถก็ยังได้นะคะพี่เวลาเราพกไปไหนนะค่ะอยู่ที่4นิ้วนะคะพี่ขาความสูงองค์พระนะจ๊ะพี่อยู่ที่5นิ้วนะคะพี่ขา5นิ้วนะ6นิ้วจ้ะพี่5นิ้วกว่าๆจ้ะพี่เกือบ6นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋าจ้าราคานี้นะคะให้พี่เบาๆ900จ้ะพี่900ค่าจัดส่ง50บาทเท่านั้นระบบโอนเงินนะคะพี่นัดส่งฟรีให้พี่เลยนะจ้ะต่อไปนะคะพี่ชมหลวงพ่อโสธรจ้ะพันนี้จะมีราคาสูงหน่อยนะจ๊ะพี่เป็นเลขตอง5เก็บมาอย่างดีสวยทุกองค์เลยจ้ะพี่ถามว่าทำไมใหม่ขนาดนี้คนรักพระพี่เขาเก็บอย่างดีอยู่แล้วนะจ๊ะพี่เป็นเลขตอง5นะจ๊ะพี่ชุดนี้เป็นเลขตอง5นะคะพี่ขานี่โสธรตอง5นะคะพี่ท่านใดอยากเก็บนะคะพี่สวยงามค่ะนี่ค่ะพี่ดูได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ องค์แรกนะคะพี่เป็นเนื้อเงินแบบนี้นะจ๊ะสวยมากจ้ะเป็นตอง555นะจ๊ะพี่เลขมงคลนะพี่ท่านใดชอบยังซีลเก็บไว้เลยค่ะพี่ขากลัว พระจะชำรุดนะคะพี่นัดเหมาบ้านเขามาได้แบบนี้องค์ที่2เป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ นี่จ้าพี่ท่านใดขอผ้าเพิ่มเติมจากนัดได้เลยนี่จ้ะ นี่นะคะพี่ขานี่เป็นแบบนี้นะจ้ะพี่ ชอบนะเราเก็บเลยจ้ะพี่ กล่องนะพี่นะจะแน่นมากเลยพี่จะแน่นมากเลยแต่พี่จ๋านี่นะจ๊ะพี่ นี่จ้ะพี่ นะจ๊ะพี่นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ต้องขออภัยนะว่าพระก็จะเก็บมาอย่างดีนะคะพี่กลัวชำรุดนะคะพี่ขาสวยงามมากค่ะพี่นะคะสำหรับหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะคะพี่ชุดนี้นะคะพี่ จ้ะพี่จ๋านี่สวยงามแบบนี้จ้ะพี่ 1,800 ค่ะ 1,800 นะจ๊ะพี่ 1,800 ส่งฟรีไปรษณีย์ไทยสำหรับบริการโอนเงินนะคะเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสวยงามจ้าต่อไปนะคะพี่ชมนี้เลยจ้าหลวงปู่โต๊ะจ้ะ ชุดหลวงปู่โต๊ะชุดนี้ถือว่างดงามมากนะคะพี่ งดงามมากเลยพี่ชมนะจะมีชัยวัฒน์และสังกระจายนะคะพี่และพระกิ่ง1ชุดจะมี3องค์นะคะพี่ชมให้ชอบนะแล้วค่อยทักหานัดนะนี่จ้ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะ ค่ะ ใต้ฐานนะจ๊ะนี่จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ชัดเจนและสวยงามมาก จ้ะพี่จ๋านี่ สวยงามจริงๆค่ะตามด้วยชัยวัฒน์นะคะพี่ชัยวัฒน์นะ สมควรแก่การเก็บไว้เลยค่ะพี่ขานี่ชัยวัฒน์นะนี่จ้ะเป็นแบบนี้จ้ะ ด้านข้างนะคะพี่ขาด้านข้างนะ ด้านหลังนะคะนี่ค่ะด้านค่ะใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะเป็นแบบนี้จ้ะนี่จ้ะพี่สวยงามแบบนี้จ้ะพี่ไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ จ้ะแล้วก็ตามด้วยฝังกระจายใน1ชุดนะคะพี่จะมี3องค์นะพี่ฟังนะใน1ชุดจะมี3องค์นะคะพี่ ค่ะพี่ ก้นนะคะพี่เน้นย้ำนะก้นเป็นเนื้อทองคำนะคะพี่เนื้อทองคำนะคะเนื้อทองคำก้นเป็นเนื้อทองคำนะจ้ะเน้นย้ำนะจ๊ะพี่จริงๆแล้วไม่อยากเอามาปล่อยเลยจ้ะพี่พวกเนื้อทองเนื้ออะไรกลัวมีปัญหาแต่ว่าเราขายของเราชัดเจนนะคะพี่และราคาก็ไม่สูงมากถ้าพี่ท่านใดชมแล้วชอบอยากเก็บเป็นของที่ระลึกของเก็บสะสมนะคะพี่ราคาไม่แพงเลยค่ะ 1,900 บาทนะคะพี่เน้นย้ำนะคะพี่ก้นเป็นก้นทองคำนะถ้าพี่เอาไปเช็คแล้วไม่ใช่ทองคำนะคะพี่นัดคืนเต็มราคาให้พี่เลยนะคะเน้นย้ำนะคะพี่ติดตามนัดไว้นะคะพี่ไม่หนีหายไปไหนตามจำนวนเงินที่ขายไปเลยนะคะพี่ขาแต่สวยงามมากค่ะจ้ะพี่นะ 1,800 นะจ๊ะพี่ 1,800 จ้ะพี่จ๋า ต่อไปนะคะพี่มาชมนี่จ้ะสิงห์ ม้าหมากรุกจ้ะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นงาแกะนะจ๊ะ งาแกะนะจ๊ะพี่จากม้าหมากรุกนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะนี่แตกลายงาสวยงามนะคะพี่ตรงก้นนะตรงใต้ฐานนะจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากเลยจ้ะพี่นี่สวยงามมากเลยจ้ะพี่จ๋านี่จ้า <coughs> ชิ้นนี้นะคะพี่ 1,500 จ้ะ 1,500 ตามด้วยจ้ะหนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะพี่หนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะนี่พี่ สวยงามหนุมานวันทานะจ๊ะพี่นี่สวยงามเลยเป็นของหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่แกะจากไม้มงคลนะจ้ะพี่จ๋านี่ จ้า 1,200จ้ะพี่จ้ะตามด้วยนี่ก่อนจ้ะพระมีราคาสูงเนาะจะได้ไปทีเดียว จ้ะชัยวัดหลวงปู่บุญจ้ะอุดก้นอุดนะจ๊ะพี่ก้นอุดนะนี่ก้นอุดแบบนี้นะอุดชัยนรงค์นะเป็นชัยวัดหลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่จ๋า 1,200จ้ะถ้าพี่ท่านใดชอบนะ 1,200จ้าพี่ นี่จ้ะตามด้วยตะกรุดจ้ะพี่ตะกรุดนะ หลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่านะจ๊ะพี่ศิษย์เอกหลวงพ่อเงินนะตะกรุดมีความยาวอยู่ที่8นิ้วนะคะพี่8นิ้วเป็นตะกรุดหายากนะคะพี่ ความยาวขนาดนี้ถือว่าหายากความกว้างนะคะพี่อยู่ที่นิ้วกว่าๆยาวที่8นิ้วนะคะพี่8นิ้วกว้างอยู่ที่นิ้วกว่าๆนะคะพี่จ้าพี่ราคานี้นะคะพี่900บาทจ้ะ สวยงามมากนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่านะศิษย์เอกหลวงพ่อเงินนะตามตำรานะดูตำรามานะต้องขออภัยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ900บาทจ้ะพี่จ้ะตามด้วยนี่จ้ะ <coughs> หลวงพ่อปานจ้ะ นี่จ้ะมีเสือห้อยมาตุ้งติ้งสวยงามแบบนี้เป็นเขี้ยวเสือแกะนะคะพี่ห้อยมาแบบนี้นะคะพี่ขาใต้ฐานเป็นแบบนี้นะนี่พี่ชมพี่ชอบพี่ดูได้เลยจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปานด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อปานด้วยจ้าจ้ะ900บาทจ้ะ <coughs> สำหรับพระที่มีราคานะคะตามด้วยนี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวจะลืมจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่นี่ที่ชายตะกรุดนะคะมีชายจีวรนะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะเก่าๆนะคะเลี่ยมมาพร้อมใช้งานเลยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะ900บาทเช่นกันจ้าจ้ะพี่ จ้าพี่พระโปรโมชั่นนะพระโปรโมชั่นเรายังมีนะคะพี่ค่ะองค์ละ300คู่ละ500นะคะพี่องค์ละ600คู่ละ1,000รับ5องค์นะคะต่าง EP กันก็ได้ค่ะ 2,000 บาทนะคะพี่ลดทันทีนะคะพี่เหลือ 2,000 บาทเริ่มที่องค์แรกก่อนค่ะพระพุทธชินราชจ้ะพี่จ๋านี่ นะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ จ้ะ อย่างนี้จ้ะพี่จ๋า300จ้ะ300นะตามด้วยนี่จ้ะ ขุนแผนแขนอ่อนนะจ๊ะพี่ นี่จ้า300เช่นกันจ้ะ ตามด้วยนี่จ้ะ ไม่ทราบที่เลยเนื้อหาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า300เช่นกันจ้ะ ตามด้วยหลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่จ๋านี่วนๆกันไปหน่อยนะคะพี่เนาะต้นทุนมันสูงค่ะก็ ไลฟ์วนๆกันไปบ้างนะคะต้องขออภัยค่ะพี่ขานี่จ้ะ300จ้ะพี่จ๋า จ้ะตามด้วยนี่จ้ะ หลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นนี่ค่ะเจริญพรนะจ๊ะพี่300จ้ะเช่นกันค่ะอีกหนึ่งเหรียญนะคะเป็นหลวงปู่ทิมด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า300อันนี้เหรียญเจริญพรพูดผิดนะจ๊ะพี่ขออภัยเนาะต่อไปจ้ะเป็นสังกระจายจ้ะสังกระจายพ่อแก้วนะจ๊ะพี่ลงทองมาสวยงามแบบนี้ด้านข้างเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ใต้ฐานนะ300เช่นกันจ้ะพี่จ๋า300เช่นกันต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะหลวงปู่สุขค่ะ แท่นนี้หนามากเลยนะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยเดี๋ยวให้พี่ชมใกล้ๆนะนี่ด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขา300เช่นกันจ้าพี่300เช่นกันจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นฝิงเกาะกระเช้าแบบนี้จ้ะพี่จ๋า ค่ะสภาพตามนี้เลยค่ะพี่ตามกาลเวลาเราใช้งานมาเนาะจ้ะพี่เหมามาได้แบบนี้ก็เหลือเท่านี้300 <coughs> ขออภัยนะคะพี่นี่ตามด้วยนี่จ้า ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะนี้จ้ะ ก็300เช่นกัน ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่จ้านี่จ้ะขุนแผนนะจ้ะพี่15นะ นี่15นะข้างหลังมีขุนแผนซ่อนอีก1องค์นะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาพี่ดูให้ดีนะปี15นะยังไม่ค่อยได้มีใครเช่าหาไปเลยเนี่ยค่ะได้มาใหม่แบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพระเก่านะคะพี่ก็ตามกาลเวลาเนาะพี่เนาะนี่จ้ะ จ้ะ300จ้ะสวยงามจ้ะต่อไปนะจ๊ะพี่เป็นหลวงปู่ทิมเช่นกันค่ะพี่ขาแต่เป็นปี15นะด้านหลังมีตะกรุด2ดอกแบบนี้จ้ะมี number นะอย่างนี้เลยจ้ะพี่ นี่สวยงามนะคะถึงจะเก่าไปหน่อยนะคะพุทธคุณยังแน่นอยู่แน่นอนจ้ะพี่จ๋า300จ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นลูกอมนะจ๊ะพี่ลูกอมหลวงปู่ทิมนะคะพี่มีถึง9ลูกด้วยกันนะคะพี่สวยงามมากเลยนะคะพี่เป็นของน่าเก็บนะคะพี่ นี่จ้ะ มี9ลูกเรียงกันสวยงามแบบนี้จ้ะ300จ้ะต่อไปนะคะพี่ขานี่จ้าเป็นนี่นะคะผงกระดูกผีนะคะพี่ผงกระดูกผีนะจ้ะพี่นี่ พี่ท่านใดชอบนะ300เท่านั้นจ้ะนี่เป็นเนื้อดำนะวัดโพธาเตียนนะจ้าต่อไปเป็นหลวงพ่อกรวยจ้ะพี่จ๋าเลี่ยมเหลืองนะคะนี่จ้ะเป็น เนื้ออันปากก้านะคะยันตารางนะปี21นะคะพี่นี่จ้า300บาทจ้าต่อไปนะคะพี่ไม่ทราบที่องค์นี้เดี๋ยวต้องย่อขนาดลงมา หรือว่าพายคู่หรือเปล่าพี่เป็นพายคู่ไหมนี่จ้ะ10ทิศพายคู่หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะพี่ขออภัยเนาะจ้ะพี่300บาทจ้าแล้วก็พายเดี่ยวนะจ้ะพี่จ๋าพายเดี่ยวนะ300บาทจ้า จ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นนะองค์ละ300นะคะพี่ขา ก็หมดลงแล้วนะคะพี่มาชม นี่องค์นี้ก็ได้พี่นี่ก็สวยเช่นกันอันนี้ลดให้พี่สุดๆไปเลยนะคะนี่จ้ะนี่พิมพ์ใหญ่นะสมเด็จนะจ๊ะพี่300จ้ะพี่จ๋า300ได้นะแล้วก็วัดเกตองค์นี้นะจ๊ะพี่สวยงามจ้ะพร้อมขึ้นคอเลยก็300ได้นะจ๊ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่มาชมนี่จ้า องค์ละ600คู่ละ 1,000นะจ๊ะพี่เริ่มที่องค์แรกก่อนเลยนี่จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญนะจ๊ะพี่เหรียญนะ เขาเรียกเหรียญอะไรอะเหรียญลมดำเหรอคะพี่นี่ปี31หลวงปู่ดูนะนี่จ้ะพี่ เหรียญนิยมอยู่นะคะพี่ขาด้านข้างเป็นแบบนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้ จ้ะ600ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ เหรียญหลวงปู่ขาวนะจ๊ะพี่วัดหลักสี่นะ ปี69 2469นะพี่เก่ามากนะวัดหลักสี่นะข้างหลังเป็นแบบนี้นะ จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ600เช่นกัน ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋าปากน้ำนะคะรุ่น3นะคะพี่นี่รุ่นนี้ไม่เคลือบแลกเกอร์นะ600เช่นกันจ้ะพี่จ๋า600ตามด้วยพระพุทธชินราชพี่อินโดจีนนะนี่ องค์นี้นะคะมาแพงกว่าเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าองค์นั้น300เองพี่ดูใต้ฐานนะนี่สวยมากเลย อย่างนี้นะคะพี่นี่ค่ะพระพุทธชินราชนะ600ตามด้วยนี่จ้ะรูปหล่อองค์ลอยนะจ๊ะไม่ใช่97จ้ะหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่นี่97ข้างหลังเป็นหนังสือจีนอย่างนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า600ตามด้วยองค์ลอยจ้ะพี่จ๋าองค์ลอยหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ600ค่ะพี่หลวงพ่อปานค่ะทรงเม่นนะคะพี่นั่งบนเม่นเนาะ ขออภัยนะคะพี่ถ้าพูดไม่ถูกต้องนะนี่จ้ะ600ต่อไปนะคะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ชมให้ดีนะข้างหลังเป็นเสือนะคะพี่นี่ เป็นเสือแกะติดมาแบบนี้นะคะพี่อันนี้เป็นปี18นะคะ ปี18นะ18 17นี่แหละจ้ะนัดไม่แน่ใจเนาะ ถามเขามาพี่ตอนเหมา จ้ะ600จ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะหลวงปู่ฝุ่นจ้ะหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่หานี่ลิงนะจับเข่าหลวงปู่ฝุ่นนะแกะจากไม้มงคลใต้ฐานมีจานด้วยนะจ๊ะพี่600ตามด้วยกิ่งหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋ากิ่งหลวงปู่ทิมนะนี่ เป็นเนื้อว่านนะคะพี่ข้างหลังนะใต้ฐานองค์พระนะคะมี number เป็นเลข3นะจ๊ะพี่600ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่หนุมานเช่นกันจ้ะพี่ นี่ก็สวยนะคะตัวใหญ่กว่าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่มีรอยจานนะหลวงปู่ฝุ่นนะ600นี่จ้ะพี่โสธรจ้ะพี่จ๋าโสธรเก่าๆแบบนี้นะพี่ท่านใดชอบนะปี97เลย28ไหนดูสิ2497นะจ๊ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ นี่จ้ะพี่โสธรนะ600นี่จ้ะเหรียญหลวงพ่ออีจ้ะพี่จ๋ายังอยู่เลย สัตหีบนะเพิ่งเจอนี่จ้ะพี่นี่สวยงามนะ600จ้ะพี่ จ้าพี่ ต่อไปนะจ้ะพี่ชมพระกุกันบ้างนี่จ้ะ นี่ เขาเรียกอะไรอะพี่ เขาเรียกอะไรอะนึกก่อนหูยาลพบุรีใช่แล้วนี่จ้ะหูยาลพบุรีนะต้องขออภัยพี่ด้วยนึกนาน600ตามด้วยพระร่วงจ้ะพี่จ๋าพระร่วงสนิมแดงต้องย่อส่วนลงมาพี่ได้เห็นความชัดเจนนะ นี่พระร่วงสนิมแดงนะคะพี่คะ จ้า600สวยงามจ้ะพี่600ตามด้วยนี่จ้ะพี่อันนี้ไม่ทราบที่เลยพี่ท่านใดทราบนะใส่ตลับมาพร้อมขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า600เช่นกัน แล้วก็ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่เขาเรียกอะไรเอ่ยอันนี้นั้นไม่ทราบจริงๆนะจ๊ะพี่จ๋าต้องขออภัยนะพี่ไม่ทราบจริงๆเลย600จ้ะพี่600ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่เรียกอะไรคะ ไม่ทราบจริงๆเหรอคะพี่ขานี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ ใส่ตลับมาพร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่เดี๋ยวหนูนัทจะไอ้นั่นให้พี่ใหม่ใส่ให้ใหม่เนาะพอดีสงสัยจากการที่ว่ายังไงอะพี่เหมามาแหละมันกระทบกระทั่งกันนะคะพี่แต่พระยังสวยนะหน้าพระสวยมาก600จ้ะพี่600ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่อันนี้นัทก็ไม่ทราบที่เช่นกันนะคะ พี่ชมดูนะนี่ ใส่ในตลับมาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า600สำหรับ EP นี้นะคะพี่ EP ที่130นะคะพี่ค่ะนัดนะฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดด้วยนะคะพี่เวลานัดทำคลิปนะจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะคะพี่ EP นี้นะคะกราบขอบคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังขอภาพเพิ่มเติมเอาไว้นะคะนัดถ่ายให้นะคะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ